สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ความเดิมจากตอนที่แล้ว โจหยวนของเรา ก็กำลัง แข่งขันนะเพื่อชิงคัดเลือกยอดเขานะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เพื่อจุดสูงสุด แท่นหินจำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แท่นถูกวางเรียงรายเป็นรูปพีระมิดลอยอยู่บนท้องฟ้ามองดูแวววาวงดงามเมื่อได้รับแสงอาทิตย์ ตุ่ม ในขณะนี้พลังหยวนที่บ้าคลั่งแผ่กระจายอย่างรุนแรงจากแท่นหินต่างๆมากมายมองเห็นฝูงคนเรืองแสงกระโดดขึ้นไปอย่างต่อเนื่องกระโดดจากแท่นหินหนึ่งไปอีกแท่นหินหนึ่งขณะที่พวกเขาปีนขึ้นไปนั้นแทบไม่มีกฎอื่นใดสำหรับพิธีคัดเลือกนี้ตรงกลางแท่นหินแต่ละแท่นจะมีที่นั่งอยู่ตราบใดที่มีคนนั่งบนนั้นได้โดยไม่มีใครมารบกวนสักหนึ่งนาทีแท่นหินก็จะปิดลงทำให้คนอื่นไม่สามารถเข้าไปได้เมื่อเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นแสดงว่าแท่นหินนั้นมีคนครอบครองเรียบร้อยแล้วสามารถใช้ทุกวิถีทางเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าวได้สุบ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 โจหยวนส่งหวานซีเจ้าขุนและคนอื่นๆติดตามกันขณะที่แท่นหินแต่ละแท่นเคลื่อนผ่านไปอย่างรวดเร็วใต้เท้าพวกเขา ในกลุ่มของพวกเขานั้นมีคนมากกว่าห้าสิบคนโดยแต่ละคนล้วนเป็นยอดฝีมือจากบรรดาศิษย์ภูเขาชั้นนอกดังนั้นเป้าหมายของพวกเขาก็คือหนึ่งร้อยอันดับแรกในพิธีคัดเลือกยอดเขา ในระยะสั้นๆด้านหน้าพวกเขาทางขวาก็มีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งกำลังกระโดดผ่านแท่นแล้วแท่นเล่าเช่นเดียวกันพวกเขาก็คือกลุ่มของศิษย์เซิ่งโจวนำโดยลู่เฟิงสายตาของทั้งสองฝ่ายปะทะกันเป็นระยะระยะมีประกายไฟพุ่งออกมาแม้ว่าจำนวนของทั้งสองฝ่ายจะไม่ได้มีอะไรพิเศษเมื่อเทียบกับกลุ่มต่างๆบนภูเขาชั้นนอกแต่ทั้งสองกลุ่มถือได้ว่าเป็นกลุ่มที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดดังนั้นทุกการกระทำพวกเขาจึงดึงดูดความสนใจได้เป็นพิเศษเหล่าศิษย์คนอื่นๆบนแท่นหินต่างถอยห่างไม่กล้าที่จะแข่งขันกับสองกลุ่มนี้เมื่อเวลาได้ผ่านไปกลุ่มศิษย์ทั้งสองกลุ่มก็ได้ผ่านแท่นต่างๆจำนวนมากอย่างรวดเร็วและเริ่มค่อยๆเคลื่อนเข้าใกล้บริเวณด้านบนของพีระมิดนั้นที่นี่คือที่ตั้งของแท่นหินหนึ่งร้อยอันดับ เมื่อมาถึงจุดนี้บุคคลจากทั้งสองกลุ่มก็เริ่มแยกย้ายกันออกไปเลือกแท่นหินของตนเองแน่นอนว่านอกเหนือจากทั้งสองฝ่ายที่นำโดยโจหยวนและลู่เฟิงแล้วก็ยังมีศิษย์อีกมากมายที่แข่งขันกันเพื่อชิงแท่นหินเหล่านี้ซึ่งประกอบไปด้วยศิษย์ของเซิ่งโจวและศิษย์นอกเซิ่งโจว อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นศิษย์ที่โดดเด่นทุกคนที่ได้รับการคัดเลือกจากโจหยวนหรือลู่เฟิงก็ยังมีศิษย์อีกหลายคนเลือกที่จะวางตัวเป็นกลางโดยปฏิเสธที่จะเป็นส่วนหนึ่งของความแค้นระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นในปัจจุบันพวกเขาต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่มีแท่นหินจำนวนจำกัดดังนั้นพวกเขาจึงไม่สนใจอีกต่อไปว่าใครจะสังกัดอยู่ฝ่ายใด ลู่เฟิงได้อยู่ด้านหน้าสุดสายตาอันเย็นชาของเขาจ้องมองไปที่โจหยวนเป็นระยะระยะซึ่งอยู่ห่างไปเพียงระยะสั้นๆเดิมทีเขาตั้งใจจะคัดเลือกศิษย์ชั้นยอดเซิ่งโจวและบังคับให้ตนเองอยู่สิบอันดับแรกหากโจหยวนกล้าที่จะแข่งขันกลุ่มเขานั้นก็จะลุมล้อมและไล่เขาออกไปถ้าเป็นอย่างนั้นโจหยวนก็คงไม่มีโอกาสได้ดวลกับลู่เฟิงด้วยซ้ำแต่ลู่เฟิงก็ไม่ได้คาดคิดว่าโจหยวนจะรับศิษย์ชั้นยอดมาอยู่ในกลุ่มอีกด้วยพวกเขาเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกันทำให้แผนการของเขาไม่สามารถบรรลุผลได้ เมื่อเป็นเช่นนั้น ข้าจะเหยียบเจ้าลงพื้นด้วยตนเองดวงตาลู่เฟิงเต็มไปด้วยความเยาะเย้ยตราบใดที่โจเซียวเย่าไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวเขาก็จะให้โจหยวนได้เห็นช่องว่างระหว่างพวกเขาลู่เฟิงเงยหน้าขึ้นมองเห็นบริเวณด้านบนสุดของพีระมิดแท่นนั้นแท่นหินสีเงินเก้าแท่นเปล่งประกายระยิบระยับภายใต้แสงอาทิตย์ เมื่อถึงเวลานี้เหลือเพียงเก้าร่างที่อยู่เบื้องหลังเขาอย่างไรก็ตามพลังหยวนอันทรงพลังแผ่กระจายออกมาจากพวกเขาแสดงให้เห็นชัดเจนว่าแต่ละคนนั้นเป็นบุคคลที่น่าเกรงขามมีคุณสมบัติในการแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งสิบอันดับแรก ดวงตาพวกเขาเริ่มมีประกายตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆโดยเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่าการต่อสู้แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ฉินเจิ้นเล่ยหงเทากูมิง ลู่เฟิงสูดหายใจเข้าลึกในช่วงเวลาต่อมาเสียงตะโกนคล้ายกับฟ้าร้องก็ดังขึ้น ไปจัดการซะหลังจากลู่เฟิงตะโกนประกายแสงแห่งความชั่วร้ายฉายแวบขึ้นมาในดวงตาฉินเจิ้นและคนอื่นในขณะที่คลื่นพลังหยวนบ้าคลั่งพุ่งเข้าใส่อย่างรุนแรงเปลี่ยนเป็นกระแสน้ำโจมตีกลุ่มของโจหยวนกระแสน้ำเชี่ยวกราดพลังหยวนหลายสายพุ่งเข้ามาสายตาโจหยวนกระพริบเล็กน้อยแต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆบนใบหน้าของเขาเห็นได้ชัดว่าเขาคาดการเรื่องนี้ไว้อยู่แล้วเขายื่นมือออกมาและโบกมือเบาๆที่ด้านหลังซ่งวานซีเจ้าคุณเชียวสิวและคนอื่นๆต่างแสดงตัวร่วมกันในขณะที่พลังหยวนท่วมท้องฟ้าปะทะกับการโจมตีของอีกฝ่ายตุ่ม คลื่นกระแทกของพลังหยวนอันบ้าคลั่งแผ่ขยายออกไปดังพายุชินเจิ้นและคนอื่นๆตะโกน โจหยวน ถ้าเจ้าต้องการผ่านเจ้าต้องถามก่อนว่าพวกเราเห็นด้วยหรือไม่ ฮ่าชินเจิ้นคนอย่างเจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะขัดขวางน้องชายโจหยวนหรอกข้าจะเป็นคนเล่นกับเจ้าเองเมื่อได้ยินเสียงของชินเจิ้นเจ้าคุณก็พุ่งไปข้างหน้าพร้อมกับตะโกนจนตัวโยก เจ้าจะหยุดข้าได้หรือความเยาะเย้ยปรากฏบนใบหน้าของชินเจิ้นเจ้าคุณไม่ตอบสนองร่างของเขาฉายแวววาวปรากฏตัวต่อหน้าชินเจิ้นพลังหยวนหมุนวนอย่างรวดเร็วไปรอบๆมือที่กำลังใหญ่โตของเจ้าคุณตุ่ม เจ้าคุณส่งขึ้นพลังกระจัดกระจายลมพายุแรงพัดลงมาอย่างรุนแรงทั้งสองกลุ่มปะทะกันอากาศใต้มือพวกเขาถูกฉีกขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างรวดเร็วคลื่นกระแทกเกิดขึ้นเมื่อร่างทั้งสองลงสู่แท่นหินและเซถอยหลังไปหลายก้าวท่าทีเยาะเย้ยของฉินเจิ้นในตอนแรกกลายเป็นน่าเกลียดมากขึ้นขณะพูดอย่างหม่นหมองว่า เหตุใดหัตถ์แห่งท้องฟ้าของเจ้าถึงไปถึงระดับที่สองได้เราต้องรู้ด้วยว่าความก้าวหน้าของชินเจิ้นในหัตถ์แห่งท้องฟ้านั้นต้องยกความดีความชอบให้กับครูฝึกส่วนตัวที่ลู่เฟิงเชิญมาและทรัพยากรในการฝึกฝนมากมายมีเพียงสิ่งเหล่านี้เท่านั้นที่เขาจะสามารถไปถึงระดับที่สองได้จากสิ่งที่เขารู้การฝึกหัตถ์แห่งท้องฟ้าของเจ้าคุณตามหลังเขาเป็นอย่างมากแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะตามเขาทันแต่พลังหัตถ์แห่งท้องฟ้าของเจ้าคุณในก่อนหน้านี้เข้าถึงระดับสองอย่างชัดเจนเจ้าคุณเรียริมฝีปากหยดน้ำฝนหมุนวนไปรอบๆกำปั้นขณะที่กำแน่น ทำลายล้างบริเวณโดยรอบอย่างบ้าคลั่งโดยพลังทำลายล้างที่น่าทึ่งนี้เขาแสยะยิ้มและกล่าว ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณพวกเจ้าถ้าพวกเจ้าไม่ตัดสินใจจัดการกับน้องชายโจหยวนเขาคงไม่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับศาสตร์หยวนแก่พวกเราดวงตาฉินเจิ้นเต็มไปด้วยความสับสนเขาเคยได้ยินมาว่าโจหยวนกำลังให้คำแนะนำแก่เจ้าคุณและคนอื่นๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนักท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครเชื่อว่าโจหยวนจะมีความสามารถขนาดนั้นแต่ในความเป็นจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้อยู่ตรงหน้าเขาก็คือศาสตร์หยวนเจ้าคุณนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าของเขาเลยชินเจิ้นประกาศอย่างเย็นชา ฮึม มีอะไรให้น่าดีใจพี่ชายลู่จะสอนโจหยวนว่าใครเป็นผู้ชนะตัวจริงในพิธีคัดเลือกยอดเขานี้ คิดผิดแล้วที่คิดจะท้าทายสถานะของพวกเราคนทวีปเซิ่งโจเราจะได้รู้ว่าใครเป็นฝ่ายพูดถูกหลังจากที่เราได้ต่อสู้กันแล้วเจ้าคุณหัวเราะออกมาอย่างเย็นชาโดยไม่รอช้าเท้าของเขากระแทกพื้นส่งผลให้ร่างกายของเขาพุ่งเข้าไปข้างหน้าบนแท่นหินอีกหนึ่งแท่นซ่งหวานซียืนอยู่ตรงหน้าเล่ยหงเทาเล่ยหงเทาพูดพร้อมกับกอดอก น้องสาวซ่งคัมภีร์หยินดำของเจ้าแพ้ทางหยางแดงของข้าข้าแนะนำให้เจ้าออกไปเสียในขณะที่ยังทำได้ซ่งหวานซีหัวเราะเบาๆคำพูดของพี่ใหญ่เล่ยไม่ผิดแต่ตราบใดที่คัมภีร์หยินดำของข้าฝึกฝนมากกว่าคัมภีร์หยางแดงของเจ้า เจ้าก็จะเป็นคนถูกโต้กลับแทน ริมฝีปากของเล่ยหงเทาเริ่มเยาะเย้ย ข้าได้รับคำแนะนำมาทั้งวันทั้งคืนตลอดเดือนที่ผ่านมาและคัมภีร์หยางแดงของข้าก็ได้เข้าสู่ขั้นเริ่มต้นแล้วในแง่ความเชี่ยวชาญเจ้ายังห่างไกลที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของข้ามากขณะที่เขาพูดแสงสีแดงก็เริ่มพุ่งออกมาจากร่างของเขาในขณะที่ความร้อนอันน่าสะพรึงกลัวแผ่กระจายอย่างช้าๆและทำให้พื้นดินโดยรอบตัวของเขาไหม้เกรียมอย่างไรก็ตามซ่งวางซีเพียงยิ้มจางๆเพื่อตอบสนองต่อความร้อนที่ครอบงำพลังหยวนที่พุ่งผ่านในร่างกายของนางขณะที่พลังหยินอันเย็นเยือกกลับเต้นเป็นจังหวะทำให้พื้นดินใต้เท้าของนางกลายเป็นน้ำแข็งได้ทันทีอากาศหนาวเย็นลอยขึ้นปิดกั้นแสงสีแดงของเล่ยหงเทาจนหมด พี่เล่ยช่างไม่ใส่ใจซะเลยคัมภีร์หยินดำของข้าก็ก้าวหน้าไปอีกขั้นภายใต้การชี้นำของน้องโจหยวนในเดือนที่ผ่านมาเช่นกันนางหัวเราะอย่างมีเสน่ห์พูดตามตรง ข้าควรจะขอบคุณพวกเจ้ามากกว่าการแสดงออกของเล่ยหงเทาเปลี่ยนไปในทางน่าเกลียดเมื่อเห็นพลังหยวนที่น่าตกใจแผ่กระจายออกมาจากร่างของซ่งหวานซีไม่นานหลังจากนั้นเขาก็สูดหายใจเข้าลึก โจหยวนมีความสามารถบางอย่าง แต่คราวนี้ทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการ พวกเจ้าอาจจะหยุดพวกเราได้ แต่อย่าลืมว่าหยางซิวอ่อนแอกว่าพี่ลู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น และไม่มีใครอยู่ข้างพวกเจ้าที่จะไปหยุดเขาได้หรอกซ่งหวานซีขมวดคิ้วเล็กน้อยหยางซิวอยู่ในอันดับสามในบรรดาศิษย์ภูเขาชั้นนอก แม้ว่าเขาจะไม่ได้อวดความสามารถเท่าไหร่ แต่เขาก็เป็นหนึ่งคนที่แข็งแกร่งที่สุดในฝ่ายของลู่เฟิงอย่างแน่นอน นางมองไปยังแท่นหินที่อยู่ไกลออกไป นับตั้งแต่มาถึงแท่นหินทั้งสิบแท่นบนสุดนี้ เยาเยาได้ครอบครองแท่นหินแห่งหนึ่งอย่างสบายๆ ก่อนจะเริ่มตั้งอัคราหยวนหลายอันไว้บนแท่นหินนั้น นอกเหนือจากศิษย์ผู้โง่เขลาไม่กี่คนที่พยายามเข้าไป และถูกฆ่าตายในทันทีในตอนแรก ก็แทบจะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แท่นหินของนางเลย แม้กระทั่งลู่เฟิงและคนอื่นๆก็ยังคงหลีกเลี่ยงนาง หลังจากยึดครองแล้วเยาเยาก็นั่งอยู่ตรงนั้นราวกับว่านางแค่มองดูในฐานะผู้สังเกตการเท่านั้น ไม่แสดงทีท่าว่าจะช่วยเหลือโจหยวนแต่อย่างใดซ่งหวานซีหัวเราะออกมาอย่างขมขื่น ก่อนที่นางจะเงยหน้าขึ้นเพื่อมองไปยังจุดที่ร่างสามร่างกำลังกระโดดขึ้นไปในอากาศ โจหยวนอยู่ใต้แท่นหินสีทองขณะที่ร่างสองร่างยืนอยู่กลางอากาศเบื้องหน้าเขา ลู่เฟิงและหยางซิว ลู่เฟิงมองโจหยวนอย่างเยาะเย้ยขณะพูดอย่างไม่ใส่ใจ ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ได้เอาคนมามากพอ มีรอยยิ้มผิวเผินปรากฏบนใบหน้าของเขา โจหยวนที่ยืนอยู่บนอากาศเหนือแท่นหินสีเงิน พลังหยวนสีทองก่อตัวเป็นก้อนเมฆใต้เท้า ขณะที่เขากำลังมองไปข้างหน้าด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก ตรงหน้าเขา ลู่เฟิงและหยางซิวยืนอยู่โดยเอามือไพล่ไว้ด้านหลัง พลังอำนาจสองพลังนั้นพุ่งขึ้นไปในอากาศ เหมือนดังภูเขาสองลูกที่ขวางทางไปยังแท่นหินทองคำแท่นสุดท้าย เหมือนเสือสองตัวที่ขวางทางเขาเอาไว้ สายตาเฉยเมยลู่เฟิงมองไปทางโจหยวนขณะที่เขากล่าวว่า โจหยวน เจ้าควรหยุดแค่ตรงนี้ เขาไม่ได้พูดอะไรต่อ สายตาของเขาหันไปทางหยางซิว พี่หยาง ข้าส่งเขาให้ท่าน หากเขาไปไม่ทัน ข้าจะยึดแท่นของผู้ชนะอันดับหนึ่งนั่นได้ หยางซิวยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า แน่นอน แต่เจ้าต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้ หยางซิวอ่อนแอกว่าลู่เฟิงเพียงเล็กน้อย และมาจากตระกูลหยางที่มีชื่อเสียง ดังนั้นเขาจึงไม่ได้อยู่ภายใต้ลู่เฟิง แต่เป็นเพื่อนกัน ลู่เฟิงขอให้เขาทำหน้าที่นี้ ลู่เฟิงก็ต้องจ่ายด้วยอะไรบางอย่างให้กับเขา ไม่ต้องกังวลไป ลู่เฟิงพยักหน้า ก่อนที่สายตาเย็นชาของเขาจะหันไปทางโจหยวน ความเยาะเย้ยปรากฏขึ้นที่มุมปาก เดี๋ยวพี่หยางจะเล่นกับเจ้า ข้าเคยบอกเจ้าไปแล้ว ว่าเจ้าไม่ควรฝันถึงตำแหน่งอันดับหนึ่ง เมื่อเขาพูดเสร็จ ร่างของเขาก็ขยับในทันที มุ่งตรงไปยังแท่นหินสีทองที่อยู่สูงสุด โจหยวนขมวดคิ้วไม่เห็นเช่นนี้ และจะก้าวไปข้างหน้า ครืด พลังหยวนที่น่าตกใจระเบิดออกมาจากร่างของหยางซิวในกระทันหัน คลื่นดังกล่าวสามารถไปถึงสภาวะเบิกเนตรชั้นที่สี่ น้องชายโจหยวนทำไมต้องยึดติดกับอันดับหนึ่งขนาดนั้นด้วยเรา เจ้าควรจะพอใจว่าเจ้าสามารถขึ้นไปถึงสิบอันดับแรกได้หยางซิวยิ้มพลังหยวนสีเงินสั่นไหวราวกับสายฟ้าพุ่งออกมาจากฝ่ามือของเขาพร้อมกับเสียงดังกึกก้องก่อนจะเปลี่ยนเป็นมังกรสายฟ้าขนาดยักษ์ ครืดมังกรสายฟ้าคำรามพุ่งเข้าหาโจหยวนดวงตาโจหยวนหลีลงเล็กน้อยโดยไม่ได้พูดอะไรอีกเนื่องจากหยางซิวตั้งใจจะช่วยลู่เฟิงหยุดเขาสิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือก้าวข้ามสิ่งกีดขวางนี้ไป แม้ว่ามันจะลำบากแต่ตราบใดที่โจหยวนสามารถจัดการกับหยางซิวได้ในเวลาอันสั้นเขาก็จะสามารถหยุดลู่เฟิงได้พลังหยวนสีทองแผ่ออกมาจากร่างโจหยวนเปลี่ยนเป็นงูใหญ่พร้อมกับเสียงขู่ที่ดังสะท้อนไปทั่วบริเวณหมับ ขณะที่โจหยวนกำลังจะลงมือท่าทางของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันแสงสีแดงวาบลงมาจากท้องฟ้าฟาดฟันมังกรสายฟ้าอย่างรุนแรงตูม คลื่นกระแทกอันบ้าคลั่งพุ่งกระจายแสงสีแดงวาบกลับไปจุดที่กลับมากลายเป็นแส้สีแดงผู้คนนับไม่ถ้วนจ้องมองไปพบร่างสีแดงเพลิงที่ยืนอย่างสง่างามอยู่กลางอากาศโดยมีแส้สีแดงพันรอบข้อมือเหมือนกับวงแหวนไฟ เฮ้พวกเจ้าลืมข้าไปแล้วเหรอกูหงอี้ยิ้มจางๆหยางซิวตกตะลึงเห็นได้ชัดว่าเขาไม่คิดว่ากูหงอี้จะเข้ามาขัดขวางเมื่อพิจารณาจากความสามารถของกูหงอี้คงไม่มีใครกล้าแย่งชิงตำแหน่งสิบอันดับแรก หงอี้ในขณะนี้ท่าทีลู่เฟิงที่กำลังมุ่งหน้าไปยังแท่นหินสีทองกลับกลายเป็นน่าเกลียดเมื่อเขาได้เห็นสิ่งนี้และพูดอย่างโกรธจัดว่า หงอี้เจ้ากำลังทำอะไรพวกเราทุกคนมาจากทวีปเซิ่งโจวคนอื่นจะว่าอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กูหงอี้จ้องมองเขาด้วยสายตาเย็นชาและโต้กลับ ในสายตาของข้าไม่มีความแตกต่างระหว่างเซิ่งโจวและทวีปอื่นๆทุกคนเข้าสู่นิกายชางซวนก็คือศิษย์ของชางซวน นี่เจ้าเส้นเลือดบนหัวของลู่เฟิงโป่งพองกูหงอี้เพิกเฉยต่อลู่เฟิงดวงตาอันสดใสของนางหันไปทางโจหยวน เดี๋ยวข้าจะเล่นกับเขาเองโจหยวนตกตะลึงจากคำพูดของนางนี้กูหงอี้จะช่วยเขาขัดขวางหยางซิวนั่นหมายถึงว่านางจะไม่มีโอกาสได้ชิงตำแหน่งที่หนึ่งเช่นเดียวกันกูหงอี้โบกมือ เจ้าอย่าได้ลังเลเจ้าได้แนะนำข้าเกี่ยวกับศาสตร์รูปแบบโปร่งแสงดังนั้นนี่คือวิธีที่ข้าจะตอบแทนเจ้านางคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ นี่เป็นสิ่งเดียวที่ข้าจะช่วยเจ้าได้การที่เจ้าจะเอาชนะลู่เฟิงได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้าเองโจหยวนมองดูกูหงอี้แล้วหัวเราะเบาๆเขาไม่ได้เถียงแต่กลับกำหมัดเข้าด้วยกันถ้าอย่างนั้นข้าก็ขอบคุณเจ้าแล้วโดยการหายใจเข้าลึกเท้าของเขาถูกผลักลงไปอย่างกระทันหันพลังหยวนสีทองห่อหุ้มร่างกายเปลี่ยนร่างเป็นแสงสีทองพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าในไม่กี่สิบลมหายใจเขาก็ยืนอยู่ระดับเดียวกับลู่เฟิง ใบหน้าหล่อเหลาของลู่เฟิงในตอนนี้เหมือนพายุที่น่ากลัว เขาจ้องมองโจหยวนยังไม่วางตาเป็นเวลานาน ก่อนจะค่อยๆระงับความโกรธที่ปั่นป่วนในใจลง ลู่เฟิงได้กล่าวอย่างเย็นชา นี่เจ้าเหมือนกับผีที่ตามหลอกหลอนข้าซะจริง โจหยวนยิ้มกว้างก่อนจะเงยหน้าขึ้น ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้ายั่วโมโหข้าครั้งแล้วครั้งเล่า ข้าคงไม่สนใจสิ่งนี้เท่าไร เป็นอย่างที่โจหยวนพูด เป้าหมายเดิมของเขาคือติดสิบอันดับแรกเพื่อมีสิทธิ์เลือกยอดเขาเท่านั้น ส่วนอันดับหนึ่งนั้น เขาไม่เคยคิด ใครจะคาดคิดว่าลู่เฟิงผู้มีจิตใจคับแคบจะจ้องโจมตีเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขัดขวางเขาด้วยการซื้อแก่นเลือดสัตว์อสูรหยวนจากหออัญมณี การกระทำดังกล่าวทำให้โจหยวนรู้สึกขยักแขยงอย่างแท้จริง สีหน้าของลู่เฟิงกลับมาเป็นปกติ เขาจ้องมองไปที่โจหยวนมีร่องรอยความดูถูกห้อยอยู่ที่มุมปากของเขา ขณะที่เขาพูดอย่างไม่ใส่ใจ เจ้าพูดแบบนี้เพื่อให้ข้ารู้สึกเสียใจหรือไง โจหยวน เจ้าประเมินตัวเองสูงเกินไป เจ้าเชื่อจริงๆหรือว่าเจ้าจะเป็นภัยคุกคามต่อข้า ในสายตาข้า เจ้าก็แค่งูโคลนสกปรกที่น่ารังเกียจเท่านั้น สิ่งที่เจ้าเป็นอยู่เป็นเพียงสิ่งที่น่ารังเกียจ ข้าทำได้เพียงเหยียบเจ้าจนตาย แสงอันเย็นจะเยือกสาดผ่องดวงตาของลู่เฟิง ในเมื่อเจ้าเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาที่ไม่รู้จักความยิ่งใหญ่ของสวรรค์ ข้าจะตีเจ้าจนกว่าเจ้าจะตื่นจากความฝัน และให้รู้ว่าเมื่อเทียบกับอัจฉริยะแห่งเซิ่งโจวอย่างพวกเราแล้ว เจ้าก็เป็นแค่กบในกะลาเท่านั้น ในคำพูดสุดท้ายหลุดออกจากปาก พลังหยวนอันทรงพลังก็ระเบิดออกจากร่างของลู่เฟิงราวกับพายุ มันได้พาเขาขึ้นไปบนท้องฟ้า ก่อนจะลงบนแท่นหินสีทอง ในเวลาเดียวกัน เสียงตะโกนอันน่าสะพรึงกลัวอย่างรุนแรงของลู่เฟิงก็ดังขึ้นทั่วบริเวณ โจหยวน ยกก้นของเจ้าขึ้นมาที่นี่ ข้าจะทำให้เจ้าแน่ใจว่าเจ้าจะไม่กล้าปรากฏตัวต่อหน้าข้าอีก โจหยวนหลีตาลงเล็กน้อย เสี้ยววินาทีต่อมาพลังหยวนสีทองก็กลายเป็นงูใหญ่ใต้เท้าของเขาและพุ่งออกไป ปับ ร่างของเขาค่อยๆลงบนแท่นหินสีทอง ภายใต้ความสนใจของสายตาผู้เฝ้าดูจำนวนนับไม่ถ้วน ร่างสองร่างเผชิญหน้ากันบนแท่นหินสีทอง เหมือนกับการเผชิญหน้ากันระหว่างเสือกับสิงโต เพื่อดูว่าใครจะเป็นเจ้าของป่า เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หนึ่งสองสี่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหกำลังสนุกเลยนะ แต่อ่านอ่านแบบใส่อารมณ์ไม่ได้ <laughs> เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ